สวัสดีครับคุณพ่อครับคุณตาครับครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้รักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็คนหลักอาชีพการเกษตรนะครับเอ่อคุณพ่อชื่ออะไรครับ
เย็นบัวกลางครับ
ชื่อเย็นบัวกลางอ่าไอ้นายชื่ออะไรลูก
ครับ
ชูศักดิ์บัวกลางครับ
ชื่ออะไรนะ
ชูศักดิ์บัวกลางครับ
ชูซักบัวกลางโอ้เสือสวยนะวันนี้สวัสดีครับคุณตาตาชื่ออะไรครับ
นายชอบสงนอก
จวบสงนอก
ครับ
ครับ อาชีพตรงนี้ทำอะไรครับข้างหลังเห็นโอ้
จิบทำนา
อาทางจับนา
ครับ
เอ่อตาเป็นคนกันไหน
คนหนองมาอำเภอโนนสูง
คนน้องมาแต่ไม่ได้ลูกได้เมียกันนี่
ครับ
อ่าตอนนี้อะไรกำลังเต็มงัวคุย
เลี้ยงไอ้ไอ้ไอ้ลูกเขยมาเลี้ยงควายก็นี่
อ๋อ
มาช่วยลูกเขยเลี้ยงควาย
อ๋ออันนี้ อันนี้ลูกเขยนะชื่ออะไรครับลูกเขยชื่อ
ชื่อเย็นบัวกลางนะครับ
ชื่อเย็นเนาะ ทำไมถึงชอบอาชีพเลี้ยงควายครับ
ก็เคยเลี้ยงมาแต่ดึกดำบรรพ์รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับ
อ๋อ
พอดีเป็นพอนี่ก็เหมือนก็อาชีพเสริมอย่างดีนะครับมันก็เหมือนก็
อื ม
ใช่ประโยชน์ให้เราหลายอย่างมาก่อนก็เคยไถนาเขาครับ ก็ก็คือบุญคุณของเขาแหละ เคยไถนาให้เลี้ยงเรามาเนาะครับ ก็เลยเลี้ยงดูมาตลอดตั้งต่อจากบรรพบุรุษนะครับ
อืม อันนี้ก็เลี้ยงเอาขยายพันธุ์ไปเรื่อยเรื่อยมีมีขายมีอะไรมาเรื่อยเลี้ยงมาขายไปเรื่อยไปเรื่อยๆยังไงครับ
ครับ ก็ก็ ก็ขายไปเรื่อยๆครับ
ขายไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ถูกราคาก็ขาย
นี่โดยปกติตอนนี้ควายบ้านเองมันราคามันขึ้นมาลงยังไงครับ
ครับ
ช่วงนี้ราคาบูมไหมครับ
มันก็ทรงบูมอยู่ครับ แต่ว่าเขาก็เน้นเน้นซื้อได้ตัวเมียครับ แม่ลูกยังจะดีกว่าเรา
อืมแต่พ่อพันธุ์นี่ก็เน้นผสมเทียมหรือเอาหาตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ครับก็เริ่มเริ่มเริ่มจะผสมเทียมแล้วครับ เริ่มถ่ายพันธุกรรมครับ
อืม อ๋อให้จะได้ตัวใหญ่ๆเนาะจะได้
ครับนั่นเลยเริ่มขยายครับ
ราคาดีความหมายเป็นแบบนั้นเนาะอ่าตอนนี้มีอยู่ตัวพอที่เลี้ยง
ตอนนี้มีอยู่สิบเก้าครับ เหลืออีกสองสองสองแม่ยังไม่ทันออกครับ
โอ
ออกมาแล้วห้าก็ปล่อยก็ขายไปได้แล้วสองแม่ครับ
้ อ่าโอเคครับแล้วคุณจะไอ้นายตอนนี้เราอยู่กันไหนกันลูกเนี่ย
แม่ลูก
อยู่บ้านหลุมข้าวครับ
ปลาลุงเขาเออดูมันข่าวดูกัน
ติดสระประปาเลยครับ
ที่ซับว่าไหนปลาปลาโอ้แล้วปลาเนาะนี่ก็
ครับ
นี่อยู่อยู่แถวๆอยู่ชายชายทุ่งเนาะเกือบออกข้างข้างนอกเนาะ
ครับครับ
ครับครับ
ไอ้ทางนี้ทางนี้ไปบ้าน
ไม่น้อยครับ
บ้านห้วยครับบ้านห้วยน้อยเป็น
บ้านบ้านห้วยหน่อยเนาะไปครับเส้นนี้ก็อยู่
ได้สอง มันไปได้สองทางครับ
อ่ะข้างในนี่ก็เป็นตัวหมู่บ้านใหญ่เนาะ
ครับ
โอเคครับ คุณตาตาไปเลี้ยงเลี้ยงกันไหนเรื่องครับเนี่ยไปเลี้ยง
นี่ยังตรงถนนดำนี่
ไอ้ติดข้างทางกันเนี่ย
ครับครับ
อ๋อแล้วปกติลองตาลองเล่าคิดว่าประจำวันคร่าวๆตื่นเช้ามา เอางัวออกเอาควายออก ออกจากตกโมงจากยาม
มันไม่เนี่ย ถ้าถ้าผมไปเลี้ยงเองมันออกสองโมงผมออกแล้ว
อ่าเราก็กิเรายังไงต่อ
บางทีก็สี่โมงห้าโมงเขาก็คอก
มงเขาคอก
ครับ
แล้วก็จากนั้นก็เอาเขามา
ครับ
อ่าแล้วก็ เรากินน้ำกินท่าตรงไหนงัวควายควาย
บางถ้าไม่กินนู่นก็มากินกับบ้าน
อ๋อตักไว้ให้ใส่ถังใส่อะไรเนาะ
ครับ
อ๋อสามีครับโอเคครับ
ถ้าถ้ามันก็กินก็นนถ้าไม่กินก็นนก็มากินบ้าน
อืมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวพอลองเอาเอางัวไล่ออกเลยครับ ผมจะอยากดูว่ามีหลายไหมอื่นทึนไหม
ไปปล่อยไป
อ่าตอนนี้ก็
ปล่อยเดินเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับไปไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ย ไว้พวกนั่นเท่
อะเอ๊ะนายเอ๊ะชื่ออะไรลูกเราชื่ออะไร
ชื่อไนท์ครับ
ชื่อนายชื่อชื่อนาย
ครับ ครับ
อะอันนี้ทำไมมาผูกข้างนอกแล้วลูก
ชอบออกคอครับอาจารย์เราก็ออกใหม่นะครับ
มมันหมายความว่าไงลูก
มันออกลูกใหม่แบบหัวเขาเหยียบลูกมันครับ
อ๋อแล้วลูกมันอยู่ไหนเนี่ย
ลูกมันนู่นครับตัวนู้น
อ๋อลูกในตัวนี้แล้วก็อ๋อคล้ายๆมันมันหวงลูกมัน
ไม่ห่วงครับ
อ๋อโอ้
ได้ประมาณสองอาทิตย์วันนี้แหละครับ
นี่
รอบสองอาทิตย์
งัวงามเนาะนี่เนาะ
สายพัฒนาครับอาจารย์
อะไรลูก
เป็นควายสายพัฒนาครับ
เป็นเป็นแบบไหนสายพัฒนา
สายพัฒนาคือแบบไม่ใช่ควายบ้านๆหรอกครับ คือแบบควายผ่านแบบการผสมเทียมแบบเขาเป็นลูกสายผสมเทียมนะครับเป็นสายพัฒนาแบบ
โอ้
เราพัฒนามาแบบหลาย generation
นี่ดูซึกมันขนาดคลอดลูกเรามันยังแบบตัวหนาอึนตึนเนาะเนื้อซึ้งเนื้อมากแล้วก็
ครับ นี่ลูกเขาครับ
เออน่ารักดีโอ้แต่ว่าเป็นยังอ้วนเนาะอะเอ๊ะมันมันมีชื่อพันธุ์ไหมควายเนี่ย
นี่ครับ ควายถ้าเป็นตามสายก็คือมีสายอีสานกับสายอุทัยครับ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นสาย
อันนั้น นายนายไปจับตรงไหนไป
สายบ้านเรา
โอ้ตัวนี้ยังอื่นทึนเลย
ตังไข่สี่สิบบาท
เอาทางข้าสิไปเกะ
เออตังตังตาเก็บไปให้ตาได้
ต่างๆเก็บให้ตาลูก อันนี้ อันตัวเมียตัวผู้ครับ
ตัวเมียครับ
โอ้ทำไมตัวอ้วนดีเหมือนกันเนาะ
ครับนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบแต่ตัวนี้ครับนี่
อืม ตัวนี้ช่วงนี้ประมาณนี้ อันนี้ผสมเทียมหรือมีเอยผสมท้องเรียบร้อยไหมมีท้องมีท้องไหม
ท้องท้องท้องครับท้อง
ถ้าประมาณนี้เขาเล่นกันกันยังไงนี่ครับเนี่ย
อันนี้ถ้าว่าลูก อันนี้ท้องในลูกมีไว้ก็หกลักมาครับ
เป็นแสน
ครับ
ไม่ตามก็สองแสน
ครับ
อืม
มันมันได้ชะโลกับตาแต้ม
ชชโลคืออะไร <laughs> เดี๋ยวเราให้ฟังนะ
อัตลักษณ์ควายไทยนะครับ
เป็นยังไงครับ ลูก
นะ
ตาแต้มครับ
ตาตาแต้มคือตาด่าง
ครับ
เอ่อ
แก้มจ้ำครับ
แก้มจ้ำคือแก้มแก้มด่าง
นี่ครับนี่ครับ แล้วก็มีอ่องคอครับ
อ๋อ อ่อง
อ่องคอสองอ่อง
อ่องเขาเรียกอ่องคอเนี่ยเออเพิ่งรู้ซับแม่
ครับบางตัวก็มีหนึ่งอ่อง บางตัวก็มีสามอ่องครับ ตัวนี้มีสองครับ หนึ่งสอง
อ๋อ
แล้วก็ถุงเท้าขาวสี่สี่สี่ข้างครับ
ถุงเท้าขาวตีนขาวข้อเท้าขาว
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค โอ้เนาะนี่อัตลักษณ์คนไทย
อัตลักษณ์ไทยครับ
โอเคครับตอนแล้วตอนเช้ามาก็ไล่ออกไปเลยนี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
นายถอยเลยนาย
ตาก็นอนกินอยู่ก็นี่เนี่ย อยู่บนเดินนี่เนี่ยอยู่นี่เนี่ย
ครับ
โอเค
แต่ก่อนผมไปพักที่หนองมา คือมันอยากใกล้คนไปส่งไม่มา
อ๋อ อ่าเลยทำกระท่อมอยู่นอนเฝ้าควยเลย
ครับ
อืมโอ้ดีจังเลย
มันไก่ที่ขวดกันสิ้นเดือนที่ขวด
ไอ้ตัวนู้นเนี่ย
ครับ
โอเค
รอหอด
โอ้
ประมาณสิ้นเดือนครับ
อันนี้ได้พ่อมากันไหนครับตัวนี้
ผผสมเทียมครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ที่ผสมเราโดยส่วนใหญ่เขาถนัดยังไงแถวบ้านเองโอ้ยอย่างงามเนาะเออถึงก็ผสมก็เอ่อปศุสัตว์หรือว่าเราหาตามฟาร์มที่เราเชื่อเชื่อใจเชื่อถือหรือบอกกล่าวเขาบอกกันมาเรื่อยแล้วก็เออดีดีอะไรเงี้ย
อ๋อ ผมส่วนส่วนหนึ่งผมเรียนด้วยครับ
อ๋อเรียนทางเกษตรดา
ผมเรียนเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ครับ
อ๋อ
ถ้าว่าหมอผสมเทียมผมก็จะมีรุ่นพี่มาผสมให้ครับน้ำเชื่อผมก็ซื้อไว้แล้วก็ให้รุ่นพี่มาผสมให้ครับ
อ๋อ อ๋อเป็นสีผสมให้เลยเนี่ยครับโอ้ดีจังฮะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนคิดที่พอมีอะไรพูดคุยเกี่ยวกับการเกษตรเอ่อเลี้ยงควายบ้านเองไหมครับ
ก็
มันมันราคาเป็นยังไง เรามันหนาพัฒนาไหม
ก็นะ
เรามันนาจะทำไงเราแนวโน้มแนวทางของควายบ้านเองอำเภอเองก็ได้หรือปัจจุบันเองหรือของเองก็ได้ มันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟัง
ครับก็ตามจริงรักของพ่อเคยเลี้ยงมาแต่ก่อนมันก็ควายมากไหมล่ะมันก็มีควายฝูงอื่นมามาผสมไหมล่ะทีนี้พอมีน้อยมันก็เกิดการแบบที่เริ่มผสมกันเองก็เลยค่อยค่อยผ่อนออกไปหมูตัวผู้ครับ
ครับ ครับ ครับ
เลยจะจะผสมเทียมผสมไม้ไปครับเพราะว่าอยากพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ครับ
อืม อืม ที่นี่แนวโน้มของพ่อนี่จะเลี่ยงไปเรื่อยๆ เห็นคอกไอ้อย่างใหญ่เราก็จะขยายเพิ่มไปนี่ไอ้ที่เดินตรงนี้หรือยังไงมีแนวโน้มไปขยายยังไง
จะ ก็แนวโน้มก็อยากจะขยายเพราะถ้าลูกเรียนจบก็ว่าจะไปเปิดฟาร์มอยู่ที่นาครับนี่นะประมาณประมาณสามร้อยเมตรครับนี่
อ๋อ อ๋อไอ้ไอ้นายเล่นทางเกษตรเนี่ย
ครับเรียนสัตว์ครับ
เตรียมซัดครับนี่ติดติด
อ๋อ เรามีมีที่นาอีกเนี่ย
ติดตัวบึงครับแปดแปดไร่ว่าจะไปทำนี่ฟากไปหน่อย้เนี่ยที่สวยอยู่ครับอาจารย์
โอ ตายแล้วนะ โอ้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เขาหันมาเล่นพวกอาชีพทางการเกษตรพืชราคาดีแล้วก็ คือคืออยู่โควิดอะเนาะบางอย่างทุกอย่างหันหันกลับมาทางเกษตรกันหมดเลยเนี่ย
ครับนั่นเลยอยู่โควิดได้ ครับ
ราคาก็ดี ถึงแต่เขาหน้าไม่ดี แต่ผมแต่เรื่องเรื่องเลี้ยงสัตว์นี่เพราะมันตรงขามใช่ไหม
ครับมันต้องขามอยู่ได้ครับพอดีมีนี่ครับ
อืมราคามัน
ผมก็เลี้ยงมาประมาณยี่สิบปีแล้วนี่
รู้สึกว่ามันราคามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ดีขึ้นเรื่อยครับอาจารย์ครับตั้งแต่สมัยราคายังไม่กี่บาทเนาะก็เพิ่มมาหลายบาทก็เหมือนกับว่าเรา
เออผมว่า อืม
ถึงเราจะเหนื่อยจะอายเราก็พอเลี้ยงครับ มีที่นิดๆหน่อยๆก็ปลูกยาเสริมบ้างครับแต่ผมก็ปลูกยาไว้ประมาณจักสามไร่นี่แหละครับ
อืม อืม อย่าอย่าประเภทไหนครับ
ส่วนมากก็ยา
เป็น ลูซี่ครับ
ลูซี่ครับ
อยู่อยู่ในไร่ในนาเนี่ย
ครับอยู่นานา
อืม อยู่ในนา
หัวไหล่ปะหัวหน้าครับ
ทีนี้พอเอาถ้าเกิดถามหนึ่งกรณีถ้าเกิดมีคนมาสนใจซื้อนาเพาะเนี่ยที่ลุงยืนเนาะลืมเลยลุงอะไรเย็น <laughs> เผื่อเขามาสู่มาซื้อมาหามาดู
เย็นครับ
พร้อมจะแลกเปลี่ยนงัวควายบันเองไหมไอ้ควายบันเองไหม
ก็
หรือยังยังเก็บไว้ก่อนช่วงนี้
ก็ถ้ามีก็อยากแลกเปลี่ยนกันก็ก็
มาสนใจมาดูได้
ครับก็สนใจมาดูได้ครับ
อยู่กับบ้านพลายพัฒนาในพลายเฉยๆ
บ้านลุงข้าวครับ
หลุมเข่าครับ
ลุงข้าว
เอ้ยโทษที
หลุม
หมู่หนึ่งครับ
ขอโทษขอโทษ
เข่าหมู่หนึ่งครับ
โอ๊ยผ่านบ้านพลายมาไม่กี่เรียกบ้านพลายเฉยขอโทษครับบ้านลุ้มเขาเฉยๆ
ครับหลุมเข่าหมู่หนึ่ง
ลุ้นเขาอยู่มาเลยวัดลงมาก็หักซ้ายมือมาทางวันตกเนาะ
ครับ
ถังถังถังพระป่านะครับ
ทางป้าป๋านะครับ
เออตรงบ้านก็มาหาขอเบอร์โทรศัพท์ลุงเย็นนะครับ แต่เบอร์มีมีมีเบอร์ไหมหรือเบอร์นาย
มีมีมีหาเบอร์นายดี
อ่าเบอร์นะ
เอาเบอร์พ่อ
อ่าเบอร์พอเลยครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
หกห้าเจ็ดแปดครับ
หกห้าเจ็ดแปด
ครับ
ตอนนี้มีอยู่สิบเก้าตัว
ครับสิบเก้าตัวครับ
จะคลอดอีกจัก
สองแม่
อีกสองแม่ครับ
อีกสองแม่ก็เป็นยี่สิบเอ็ดตัว
ครับ
ไวๆเนาะเมื่อกี้เห็นทองอ่างลังเลย
ครับไวๆเนี่ยครับ
ลืมลืมลืม
เดือนหนึ่งครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณลุงเย็นน้ำกูเลย
บัวกลางครับ
บัวกลางครับ
บัวกลางโอเควันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ